ปิด Facebook และ Messenger ชั่วคราว ไม่อยากให้ใครมาค้นหาเราเจอ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว เหมือนเพลงเหมือนกันเนาะไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปที่ Facebook ไปที่ขีด3ขีด เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า ไปที่ข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลบัญชี ไปที่การเป็นเจ้าของและการควบคุมบัญชี เมื่อเข้ามาในหน้านี้จะมีตัวเลือกให้เราเลือก2ตัวเลือกแบบนี้ ในที่นี้คุณหนึ่งจะแนะนำและบอกวิธีให้กับพวกเราสำหรับคนที่ต้องการปิดแบบชั่วคราว ดังนั้นเราก็จะมาเลือกตัวแรกครับ ซึ่งระบบเขาติ๊กเอาให้เราอยู่แล้วนะครับ การที่เราเลือกตัวแรกตัวนี้นะครับ ถ้าปิดปุ๊บเนี่ย Facebook ของเราจะถูกหายออกจากระบบไปเลย แต่การแชททาง Messenger ยังแชทได้ตามปกติ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครต้องการให้ปิดทาง Messenger ด้วย เดี๋ยวคุณหนึ่งก็จะสอนในช่วงถัดไปให้ต่อจากนี้เลย ติ๊กตรงนี้ไว้เป็นแบบชั่วคราว แล้วมาเลือกตรงนี้ครับดำเนินการต่อเพื่อปิดใช้งานบัญชี กดลงไปครับ มาถึงในหน้านี้เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน Facebook ของเรา เราก็กรอกใส่ลงไป ถ้าใครจำรหัสผ่านไม่ได้ คุณหนึ่งแนะนำให้ไปดูวิธีการกู้รหัสผ่านหรือเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ก่อน วิธีให้ไปดูที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดี แล้วเลือก playlist ที่เขียนว่า Facebook ในนั้นจะมีวิธีหลากหลายทั้งหมดแนะนำเอาไว้ให้เลยนะครับ ยังไงก็ไปกู้รหัสหรือว่าเปลี่ยนรหัสหรือว่าดูรหัสซะก่อนนะครับ มีทั้งหมด 3 แบบ 3 วิธีที่ครูหนึ่งเคยแนะนำไปไว้นะครับ ยังไงก็เตรียมมาให้เรียบร้อยซะก่อนในที่นี้สำหรับใครที่รู้หรือจำรหัสผ่านได้ก็ใส่รหัสผ่านกันเลยครับ เมื่อเรากรอกใส่รหัสผ่านของเราเสร็จกดดำเนินการต่อ ในหน้านี้เขาจะถามความต้องการของเราว่าเราต้องการสาเหตุอะไรเป็นเพราะอะไรถึงจะทำการปิดชั่วคราวอะไรของเราท่านผู้ชมก็เลือกตามความที่ท่านผู้ชมต้องการจะระบุไปได้เลยนะครับ แต่ในที่นี้คุณหนึ่งจะเลือกตัวนี้ นี่เป็นการปิดใช้งานชั่วคราว ฉันจะกลับมาใหม่ตัวนี้นะครับ ก็เลือกตัวนี้พอเลือกเสร็จปุ๊บก็มากดตรงนี้ครับแถบสีน้ำเงินดำเนินการต่อ พอเข้ามาในหน้านี้ให้เลื่อนขึ้นไป ลงไปเกือบล่างสุดนะครับ เราจะเห็นการเปิดใช้งานบัญชีของคุณอีกครั้ง ตัวนี้ให้เรามากำหนดช่วงเวลาเราต้องการจะปิดชั่วคราวเท่าไหร่ กดตรง dropdown ตัวนี้ครับ เขาจะมีตัวเลือกให้เราเห็น 1 วัน 2 วัน 3 วัน 4 วัน 5 วัน 6 วัน 7 วันตามนี้ หรือเราจะเลือกเป็นนี้ก็ได้ ไม่ต้องเปิดใช้งานอีกครั้งโดยอัตโนมัติแบบนี้ ก็คือถ้าติ๊กแบบนี้เนี่ยเขาจะ fix ไปเลยตราบใดที่เรายังไม่เข้าสู่ระบบใน Facebook ตัวนี้มันก็จะถูกปิดชั่วคราวไปตลอดยาวๆเลยครับ แต่ถ้าเกิดเราต้องการแค่ปิด ระยะเวลาแค่สัก 1 วันพอ เราก็มาเลือกแค่ 1 วัน พอหลังจาก 1 วันไปแล้วนับจากเวลาที่เราปิดตอนนี้ 1 วันไปแล้ว เดี๋ยวเขาจะเปิดให้เราเองโดยอัตโนมัติในที่นี้ครูหนึ่งจะเลือกเป็นตัวอย่างกับพวกเราคือ 1 วันพอแบบนี้ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมอยากได้กี่วันหรือให้มันปิดยาวๆไปเลยจนกว่าเราจะเข้าอีกครั้งหนึ่งเราก็มากดตัวนี้ ส่วนวิธีการเข้าอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูหนึ่งจะบอกวิธีให้ ในที่นี้ยกตัวอย่างจาก 1 วัน เราก็เลือก 1 วันนี้ หลังจากนี้แล้วก็มากดดำเนินการต่อ ในหน้านี้เขาจะมีข้อความอยู่ตัวหนึ่งในระหว่างที่เราปิดชั่วคราวอยู่เนี่ย อย่างเช่นในที่นี้ของครูหนึ่งปิดไว้ 1 วัน ในระหว่าง 1 วันเนี่ย ถ้ามีข้อความการแจ้งเตือนจากเพจ Facebook อะไรก็ตามที่เราเคยไปติดตามไว้เนี่ย เขาจะมีการส่งข่าวสารมาที่ Facebook ของเรา ถ้าในระหว่าง 1 วันนั้นน่ะ เราไม่ต้องการรับข่าวสารการแจ้งเตือนจากเขาย้อนหลัง เราก็เลือกติ๊กถูกแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากจะพลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากเพจนั้นๆ หรือเพจที่เราเคยไปติดตามนั้นๆ เราก็เอาเครื่องหมายถูกออก เพราะว่าเวลาเราเปิดเข้าใช้งาน Facebook อีกครั้งหนึ่งแล้ว มันก็จะมีการแจ้งเตือนเกิดขึ้นให้เราทราบครับว่าเพจนั้นๆมีส่งข่าวสารอะไรมาหาเรา แต่ในที่นี้ครูหนึ่งต้องการอยู่เงียบๆคนเดียวก็คือเมื่อเปิดขึ้นมาก็ไม่รับรู้ข่าวสาร ในที่นี้เราก็มาติ๊กเลือกแบบนี้ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ไม่ต้องการรับข่าวสารหรือว่าต้องการรับ หลังจากนี้แล้วเราก็มากดปิดใช้งานบัญชีของฉัน พอปิดปุ๊บหน้าตาจะมาเป็นแบบนี้ก็คือมันถูกออกจากระบบ แล้วก็จะมีข้อความขึ้นว่า session หมดอายุ ไม่ว่าเราจะเอาบัญชี Facebook เนี่ยเอาไปใส่มือถือเครื่องอื่นๆ ก็ตามนะครับ มันก็จะขึ้นเหมือนกันเลยนี่ อันนี้ครูหนึ่งใส่อีกเครื่องหนึ่งก็ขึ้นแบบเดียวกันเห็นไหมครับ session หมดอายุนะครับ อันนี้คือออกจากระบบไปแล้วนะครับ แต่นี้เราก็กดปุ่ม Home ออกมาพอหลังจากนี้แล้วเพื่อนหรือคนอื่นๆเนี่ยเขาไม่สามารถค้นหาโปรไฟล์ Facebook ของเราเจอเลย ก็คือเราสาบสูญจากโลกของ Facebook ไปเลย หลังจากนี้แล้ว แต่เพื่อนเขายังสามารถส่งข้อความโทรเข้ามาใน Messenger ของเราได้อยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการปิด Messenger ด้วย ดังนั้นเดี๋ยวครูหนึ่งจะพาพวกเราไปปิด Messenger แต่ก่อนที่จะพาไปปิดนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอามือถืออีกเครื่องหนึ่งของครูหนึ่งเนี่ยไปส่องดูครับว่ามันหายสาบสูญไปจากโลกของ Facebook จริง ๆ หรือเปล่านะครับ มาดูกันนะครับครูหนึ่งก็เอามือถืออีกเครื่องหนึ่งครับ แล้วไปที่ Facebook แล้วก็กดที่รูปแว่นขยาย แล้วก็พิมพ์ในช่องค้นหาว่าFacebook ตัวเนี้ยคือสาระดีส่งต่อถึงบ้านนะครับกดเข้าไป พอเข้ามาปุ๊บจะมีคำว่าไม่สามารถดูเนื้อหานี้ได้ นี่จะเป็นเปล่าๆแบบนี้เลยทีนี้เราก็ไม่มีตัวตนบนโลก Facebook แล้วเพียงแค่นี้เองสำหรับใครที่จะปิดทั้ง Messenger ด้วยก็คือไม่อยากให้เขาส่งข้อความมาโทรมาหาเราได้ เราก็มีวิธีปิดดังต่อไปนี้ ให้เราไปที่ Messenger ไปที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบนครับ กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเรา แล้วเลื่อนลงไปล่างสุดเลยครับ เราจะเห็นคำว่ากฎหมายและนโยบายตัวนี้ครับ แตะเข้าไป เราจะมาเจอคำสั่งตัวนี้ครับ ปิดใช้งาน Messenger ให้เราไปกดเลือกตัวนี้เลยครับ ปิดใช้งาน Messenger มาถึงในหน้านี้เขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านตัวนี้ก็คือรหัสผ่าน Facebook ของเรานั่นเอง ก็แบบเดียวกันกับ Facebook เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครลืมรหัสผ่านหรืออะไรเงี้ยก็เหมือนเดิมที่ครูหนึ่งบอกไว้ให้ไปดูที่ YouTube ครูหนึ่งสอนดีแล้วเลือก playlist ที่เขียนว่า Facebook ในนั้นจะมีทั้งวิธีการดูรหัสผ่าน กู้รหัสผ่าน หรือทำการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ไปทำตามนั้นให้เรียบร้อยซะก่อนเราก็เอารหัสผ่านมาใส่ กดใส่รหัสผ่านได้เลยครับ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเสร็จ กดดำเนินการต่อ กดปิดใช้งาน ถ้าหน้าตาเป็นแบบนี้ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราก็กดปัดทั้งหมดออกไปได้เลย ใครที่อยากจะกลับมามีตัวตนบนโลก Facebook เหมือนเดิม เราสามารถที่จะกลับเข้าไปก่อนเวลาก็ได้ ถ้าเราเปลี่ยนใจ ดังนั้นเราไปดูวิธีกันต่อเลยครับ ถ้าเกิดใครกำหนดเวลาไว้พอถึงเวลามันก็จะสามารถกลับเข้าใช้งานได้ตามปกติ แต่ถ้าเราต้องการจะกลับเข้าใช้งานไวกว่าปกติ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ ให้เราเปิด Facebook ขึ้นมา แล้วพิมพ์ username และ password ของเราลงไป เมื่อใส่ username password ของเราเสร็จกดเข้าสู่ระบบ ทีนี้เราก็สามารถกลับเข้าใช้งาน Facebook ของเราได้ตามปกติแล้ว เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่งมาส่องให้ดู สามารถที่จะมองเห็นโปรไฟล์ของเราตามปกติแล้วหรือยังกดที่รูปแว่นขยาย แล้วก็ไปที่รูปโปรไฟล์เราเห็นไหมครับ ทีนี้คนอื่นๆก็สามารถเข้ามาส่องดูเราได้แล้วครับ เหมือนเดิมเลย แล้วก็ยังเหลือใน Messenger ด้วยนะครับ เราจะต้องไปทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบที่ Messenger ด้วยไปที่ Messenger มันจะขึ้นว่า session หมดอายุนะครับ กดตกลงก่อนออกจากระบบแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเข้าไปใหม่ ด้วยการกดขีด3ขีดนะครับ แล้วก็ไปที่ Messenger เขาจะให้เราเข้าสู่ระบบแบบนี้ เราก็กดดำเนินการต่อ กดตกลงนะครับ เข้ามาแล้วครับ ทีนี้เราก็เปิดใช้งาน Facebook Messenger กลับมามีตัวตนบนโลก Facebook เหมือนเดิมแล้ว เห็นไหมครับ เพียงแค่นี้เราก็ที่จะอยู่แบบไร้ตัวตนบนโลกออนไลน์บน Facebook Messenger เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับใครที่ไม่อยากให้ใครค้นหาเราเจอนะครับ เราก็ทำตามนี้ได้เลยกำหนดวันเวลาอะไรที่เรากำหนดได้เลยนะครับ และถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนใจเราก็สามารถกลับเข้ามาได้ด้วยการใส่ username password เข้าไปใหม่ มันก็สามารถกลับเข้าสู่ระบบได้แบบง่ายๆ ติดขัดปัญหาหรือสงสัยตรงไหน คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ